Assalamualaikum.
รอยยิ้มเป็นสิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อย แต่ในคำสอนอิสลามมันมีความสำคัญมากกว่าแค่การแสดงอารมณ์ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ารอยยิ้มของท่านต่อพี่น้องมุสลิมของท่าน ถือเป็นการซอดาเกาะห์หรือเป็นการทำทาน รอยยิ้มไม่เพียงแต่สร้างความสุขให้กับผู้อื่น แต่ยังเป็นการแสดงถึงการมีจิตใจที่ดี และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อิสลามส่งเสริมให้เรายิ้มเพื่อแสดงถึงความรักความเมตตาและความปรารถนาดีต่อผู้อื่น รอยยิ้มสามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล และทำให้บรรยากาศในสังคมดีขึ้น บางครั้งรอยยิ้มเล็กๆอาจจะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครบางคนได้อย่างมากมาย โดยเฉพาะในวันที่เขาต้องการกำลังใจ รอยยิ้มยังสามารถเชื่อมโยงคนจากวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ทำให้เรารู้สึกว่าโลกนี้เป็นบ้านหลังเดียวกัน ดังนั้นอย่าลืมยิ้มให้กับผู้อื่น เพราะรอยยิ้มของคุณอาจจะเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณมอบให้กับพี่น้องของคุณ